สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะตอนเดียวนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นของ Toyota Mighty X นะคะ เป็นรุ่นตอนเดียวค่ะทุกท่าน เครื่องดีนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เจ้าของรับประกันนะคะ ให้พาช่างไปดูได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ราคา 79,000 บาทนะคะ เกียร์ธรรมดา น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็นเกียร์เข้าง่ายนะคะเบรกเปลี่ยนหม้อลมใหม่ชั้นครึ่ง คัสซีสวยนะคะ แม็กสวยขอบ 15 นะคะ แถมกับปูกระบะแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะทุกท่าน ปูแม็กไลเนอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ 79,000 บาท รถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถยนต์ได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถโทรไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ หรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงแอดมินขอแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ